วิทยาการและเทคโนโลยีนั้น แม้จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ถ้าการเรียนรู้ไม่ถูกหรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่อาจสร้างสรรค์ประโยชน์อันใดที่เป็นแก่นสารได้ การศึกษาเรียนรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้รู้จริง และรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2550 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 1 ข้ามเดือน 8 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง อรินแคร์ เพื่อนคู่คิดร้านขายยาค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ร้านขายยาเป็นหน่วยหนึ่งในสาธารณสุขที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนในชุมชน เวลาคนเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งแรกที่มักทำคือไปร้านขายยา 20,000 เป็นตัวเลขจำนวนสาขาของร้านขายยาทั้งหมดในประเทศไทย ซึ่งมากกว่าจำนวนร้านสะดวกซื้อชื่อดังทั้งหมดรวมกันเสียอีก และมีประชาชนเดินเข้าไปจับจ่ายยามากถึงวันละ 2 ล้านคน ตัวเลขถัดไปคือ 90% หมายถึงจำนวนร้านที่ดำเนินการโดยเภสัชกรรายย่อยในชุมชน ซึ่งถือว่าเยอะมาก ปัญหาที่ร้านรายย่อยเหล่านี้พบ คือขาดระบบจัดการภายในร้านที่มีประสิทธิภาพ ปัญหา 7 ใน 10 บอกว่าระบบการจัดการทุกอย่างต้องใช้มือมนุษย์ ไม่มีการบันทึกข้อมูลซื้อขายที่เป็นระบบ พอไม่มีก็ต้องจดทุกอย่างลงบนกระดาษ เมื่อข้อมูลไม่ถูกจัดเก็บเป็นระเบียบ เภสัชกรจึงคาดการปริมาณยาที่ต้องมีในคลัง หรือสั่งซื้อไม่ถูก เพราะขาดข้อมูลที่เที่ยงตรง เสียเวลานานกับการจัดทำข้อมูลรายงานการขายยา เพื่อส่งให้หน่วยงานต่างๆตามกฎหมาย หรือมีความเสี่ยงในการจ่ายยาให้ผู้ป่วยซ้ำซ้อนหรือผิดพลาด เพราะไม่มีบันทึกประวัติการรับยาของผู้ป่วย นอกจากกระทบการบริหารธุรกิจให้อยู่รอดยั่งยืนแล้ว ยังส่งผลลบกับประสบการณ์การซื้อยาของผู้ป่วย แต่จะให้ทำอย่างไร ซอฟต์แวร์ดีๆทันสมัยที่ช่วยได้ตามท้องตลาดก็มักมีราคาแพง และไม่ค่อยมีฟังก์ชันตอบโจทย์ร้านขายยา แต่อรินแคร์ทำได้ สตาร์ทอัพด้านสาธารณสุขที่ทำหน้าที่เสมือนเพื่อนคู่คิดของร้านขายยา มีฤทธิ์ช่วยคลายอาการปวดหัวให้เภสัชกรเจ้าของร้านทั่วประเทศ ผ่านซอฟต์แวร์ที่พวกเขาพัฒนา ซอฟต์แวร์ของอรินแคร์ถือว่าแก้ปัญหาการบริหารร้านขายยาได้อย่างครบเครื่อง เพราะทำให้เภสัชกรดูแลการสั่งซื้อ เก็บข้อมูล จัดการคลังยา และบริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น และหากคุณเป็นเภสัชกรเจ้าของร้านขายยาที่ยืนยันตัวตน ถูกต้องตามกระบวนการ รับซอฟต์แวร์นี้ไปใช้งานได้ฟรีๆเลยค่ะ แม้ไม่ได้ทำงานสายการแพทย์โดยตรง แต่เอ็ม ธีระกนกกาญจนรัตน์ อดีตนักพัฒนาซอฟต์แวร์ พอรู้ว่าศักยภาพด้านเทคโนโลยีที่มีจะเป็นประโยชน์ต่อวงการสาธารณสุขมหาศาล เพราะเขาเคยทำงานเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ให้โรงพยาบาลในประเทศแคนาดาอยู่พักใหญ่ จึงเข้าใจดีว่าเทคโนโลยีกับการแพทย์ผสานกันเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมได้ หลังเดินทางกลับไทยจากการค้นคว้าด้วยการลงพื้นที่พูดคุยกับเภสัชกรตามร้านขายยา และคำนวณตัวเลขทางธุรกิจต่างๆ เอ็มมองเห็นความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหา จนตัดสินใจก่อตั้งสตาร์ทอัพขึ้นมา โดยพัฒนาเป็นแพลตฟอร์ม บริหารร้านขายยาโดยเฉพาะ หรือ Digital Pharmacy Solution ให้เภสัชกรนำไปใช้งานได้ฟรีๆ เพื่อยกระดับร้านขายยาให้ทันสมัย เมื่อเภสัชกรติดตั้งอรินแคร์เรียบร้อย นั่นเท่ากับประหยัดเวลาการทำงานในอนาคตไปได้นับหลายร้อยชั่วโมง เพราะอรินแคร์มีฐานข้อมูลยาเพียบพร้อมกว่า 10,000 รายการอยู่ในระบบ ทำให้เภสัชกรดูข้อมูลยา ปรับราคา และจำนวนสำหรับการขายแต่ละครั้งได้สะดวก เมื่อลูกค้าชำระเงิน ข้อมูลการซื้อขายก็ถูกเก็บเข้าระบบโดยอัตโนมัติ เภสัชกรจะดูข้อมูลการซื้อยา แยกตามวัน เวลา และประเภทยา มองเห็นยอดขายและกำไร ทั้งเป็นตัวเลขและกราฟ สรุปให้เข้าใจได้ภายในไม่กี่วินาที พร้อมดูยอดจำนวนยาแต่ละประเภทที่มีในคลังได้ สะดวกต่อการสั่งซื้อยาใหม่ ในเวลาและปริมาณที่พอเหมาะ พร้อมสรุปข้อมูลบัญชี ไว้เป็นเอกสารส่งหน่วยงานต่างๆ นอกจากบันทึกข้อมูลยา ระบบยังบันทึกประวัติคนไข้และการซื้อยา ช่วยให้ร้านขายยาที่มีระบบอรินแคร์ดูแลลูกค้าได้ดี ปลอดภัย หายห่วง รู้ว่าควรจ่ายยาตัวไหนที่เหมาะสม และด้วยข้อมูลที่เชื่อมต่อทางออนไลน์ผ่านระบบคลาวด์ไม่ต้องกลัวเลยว่าข้อมูลจะหล่นหายไปไหนเหมือนตอนจดบนกระดาษ ซอฟต์แวร์ตัวเดียวแต่แก้ปัญหาได้หลายจุดทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร้านขายยาเภสัชกรตัดสินใจทางธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นและลูกค้าซื้อยาได้อย่างรวดเร็วปลอดภัย ท่านผู้ฟังคะโลกเปลี่ยนไปตลอดไม่มีใครหนีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีพ้นอย่างไรก็ดีไม่มีอะไรมาแทนความอุ่นใจระหว่างมนุษย์ได้คนส่วนใหญ่ยังคงต้องการคำแนะนำจากมนุษย์เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เรากินเข้าร่างกายไปมันดีนะ และอรินแคร์เป็นตัวอย่างหนึ่งของคำตอบสำหรับคนหรือองค์กรที่พร้อมปรับตัว ท่านผู้ฟังคะท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความมั่นคงให้กับประเทศชาติได้เช่นกันค่ะ ด้วยการร่วมกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล หากพบสิ่งผิดปกติในท้องที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำหรับช่องทางการติดต่อประสานงานหรือแจ้งเหตุความมั่นคงสามารถแจ้งผ่าน call center 1374 ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รับสายตลอด 24 ชั่วโมง ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำวันที่ 25 มิถุนายนเป็นวันที่ 176 ของปีหรือวันที่ 177 ในปีอธิกสุรทินตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียนเมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 189 วันในปีนั้น วันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 สภาควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนนานาชาติหรือ ICCIDD ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทอง ICCIDD แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยพระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณในการพระราชทานแนวทางการควบคุมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน วันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 ไมเคิล แจ็กสัน เสียชีวิตเนื่องจากโรคหัวใจ ณ โรงพยาบาล UCLA ขณะอายุ 50 ปี พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด